เป็นแนวใดคือได้ว่าเลิกลากันเนาะ
น่ะมันทุกข์มันยากแหล้วเนาะ ให้เพิ่นไปหาเงินหาคำก่อนว่า
โอ้
เลยเพิ่นได้ขายน้ำสิไปว่าน้ำดังว่าเพิ่นไปหาเงิน 3 เดือน 4 เดือนยังบ่เห็นเงินนำเพิ่น
โอ้ ไปหาเงินอยู่ทางใดอันเพิ่นไป
อยู่ไทย
โอ้ เพิ่นไปหาเงินอยู่ทางฝั่งไทย
โดย
แต่คือว่าเจ้านี่บ่ได้ไปเนาะ
ถ้ายามเกี่ยวข้าวที่อยู่เกี่ยวข้าวช่วยพ่อแม่ ให้เพิ่นลงก่อน
โอ้ คือว่าให้ลูกให้ผัวนี่ไปหาเงินก่อน
โดย เพราะว่าอยู่บ้านบ่มีเงิน ให้เลยให้เพิ่นลงก่อน
ก็คือว่าน้องนี่ต้องอันน่ะ เกี่ยวข้าวเนาะ
เกี่ยวข้าวช่วยพ่อแม่แล้วสิลงนำหลัง
โอ้ ตามวางแผนกันให้ผัวนี่ลงไปหาเงินหาคำอยู่พุ้นก่อน
โดย
เจ้า สบายดีเนาะ ผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามสาวบุญมาเนาะ ว่าจะเป็นภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะ ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะ ที่ให้การติดตาม มื้อนี้ก็กลับเข้ามาสู่ช่องบุญมา Channel อีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวบุญมาก็มาหาสาวแม่ฮ้างเนาะ ก็มาหาเทื่อเพิ่นก็เป็นเทื่อทำอิฐ หรือว่าครั้งแรกก็แม่นเนาะ ก็ยังบ่ทันรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะ ซั้นแล้วเฮาเข้าไปทักทายสบายดี หรือว่าไปถามเรื่องถามราวนำเพิ่นได้เลยเนาะ โดยซั้นแล้วเฮาเข้าไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลย ก็มาหาน้องเพิ่นเป็นเทื่อทำอิฐเนาะ โดยสบายดีเนาะ
สบายดี
เจ้า สวัสดี
ก็ยังบ่ทันรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นเนาะ ก็ขออนุญาตถามเนาะ ชื่อแนวใดก็
ชื่อพันธุ์
ชื่อพันธุ์
โอ้ สาวพันธุ์เนาะ
โดย
อายุจักปีแล้วเจ้าน่ะ
28 ปี
28 ปี
28 ปี
โอ้ 28 ปีเนาะ
คือว่าอยู่นาประจำบ่ คือบ่ได้นี่
อยู่นาประจำ
โอ้
บ่ได้ค่อยเมือบ้านเนาะ
ว่าอาชีพก็คือการเฮ็ดนาเนาะ
เมือยามแล้งก็ทำเวียกจั่งเมือ
โอ้
เพราะว่ามันไกล รถรางเฮาก็มันบ่มีหั้นนะ
เพราะมันไกลจากบ้าน
โดย
แต่นอนอยู่ไฮ่อยู่นา
โดย
คันเมือแล้วก็ขี้ง้อมาได้เนาะ ไกลเติบได้ แต่บ้านแต่เมืองกะ
ถือว่าเฮ็ดนาอาชีพนี่เนาะ
โดย
โอ้ แต่ละปีเฮ็ดนานี่ได้ข้าวหลายปานใด
ก็บ่ได้หลาย ถ้าปีใดมันงามก็ได้ 100 ปลาย
โอ้
ถ้าปีมันบ่งามก็บ่ได้
ถือว่าปีใดมันงามได้เป็นร้อยพุ่นแหละเนาะ
โดย
โอ้ นอกจากเฮ็ดนามีอาชีพเสริมหยังบ่
บ่มี ถ้าตกแล้งมาก็ปลูกหมากแตง ปลูกผักปลูกหญ้าขาย
โอ้ แบบว่าเกี่ยวข้าวแล้วแหละ ก็ได้ปลูกผักต่อ
ปลูกหมากแตง
ปลูกหมากแตง ปลูกหมากโมนี่บ่
ปลูกแต่หมากแตง แบบน้ำมันบ่หลายนะ
โอ้ ปลูกแตงกวาแตงหยังนี่เนาะ
แตงจองหาซื้อนำตลาดนี่
โอ้ น้ำหนองบ่ คือน้ำห้วยบ่
น้ำหนอง
โอ้ น้ำหนองเนาะ
โดย
คือว่าแล้วข้าวแล้วน้ำกะ อาชีพเสริมก็คือการปลูกผักคือเก่าเนาะ
โดย
โดยอาชีพหลักๆ ก็คือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเพิ่นว่า
พอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกกินแหล้ว
โอ้
ก็ขออนุญาตถามเพิ่นเนาะ ก็คือว่าเลิกกับสามีนี่ แบบว่าเลิกกันแต่โดนแล้วบ่
เพิ่นก็โดนแต่ได้8-9 เดือนแล้ว
โอ
โอ้ก็ได้หลายเดือนเติบแล้วเนาะ
้ ได้ 8-9 เดือนแล้วเนาะ
โดย
อืม
ไปน้ำตาลไปสังกะจีกเรียบร้อยแล้วบ่
อัน
จีเรียบร้อยเฮ็ดใบหย่าร้างเรียบร้อย
โอ้
เฮ็ดใบหย่าร้างกีดกันหย่าขาดกันเรียบร้อยเนาะ
โดย
คนบ้านเดียวกันนี่บ่อันน่ะผัวน่ะคือคนละบ้าน
คนละบ้าน
โอ
คนละบ้าน้ โอ้ คนละบ้านเนาะ
ถือว่าคนละบ้าน เฮ็ดได้จึงไปพ้อกันแนวใดซะ
โอ้กับคนกับบ้านก็บ้านน้อยนี่แหละบ้านโคกน้อย
โอ
อ๋อ
้ ยันพ้อกันอยู่ทางบ้านเพิ่นมาลิ้นมาหยังก็คบกันเนาะ
มาพ้อกันแบบตามงานบุญงานหยังแหละ
โอ้
ให้เพิ่นมาดินนั่นบุญงานหยังแล้วพ้อกันเนาะ
โดย
โอ
โดย้ เป็นจั่งใดคือได้ว่าเลิกลากันเนาะ
น่ะมันทุกข์มันยากแหล้วเนาะให้เพิ่นไปหาเงินหาคำก่อนว่า
โอ้
เลย คันได้ขายน้ำสิไปว่ามันดังว่าเพิ่นไปหาเงิน3 เดือน4 เดือนยังบ่เห็นเงินนำเพิ่น
โอ
โอ้ไปหาเงินอยู่ทางใด้อันเพิ่นไป
อยู่ไทย
โอ้เพิ่นไปหาเงินอยู่ทางฝั่งไทย
โดย
ก็คือว่าเจ้านี่บ่ได้ไปเนาะ
ค่ายามเกี่ยวข้าวที่อยู่เกี่ยวข้าวช่วยพ่อแม่ให้
โอ
โอ
เพิ่นลงก่อน้
คือว่าให้ลูกให้ผัวนี่ไปหาเงินก่อน
้
โดยเพราะว่าอยู่บ้านบ่มีเงินก็เลยให้เพิ่นลงก่อน
ก็คือว่าน้อง
โอ
ก็คือว่าน้อง้นี่ต้องอันน่ะ เกี่ยวข้าวเนาะ
เกี่ยวข้าวช่วยพ่อแม่แล้วสิลงนำหลัง
โอ
โอ้ตามวางแผ้นกันให้ผัวนี่ลงไปหาเงินหาคำอยู่พุ่นก่อน
โดย
คือเจ้านี่เฮ็ดนาแล้วซั่นใช่เนาะเกี่ยวข้าวแล้วแล้วสิไปนำหลัง
โดย โดย
ตามได้เว้ากันเนาะ
โดย
โอ้บัดนี้เพิ่นลงไปแล้วเงียบเลยบ่เลยบัดนี้
ลงไป3-4 เดือนเพิ่นถามหาเงินยังว่าบ่มีเงิน
โอ
อื้
โทรถามเพิ่นแบบ
ม
เพิ่นก็ว่าบ่มีเงินมีคำเนาะ
โดย
โดยก็คือว่า ลงไปนี่ แบบ เพิ่นลงไปถ่าไปหาเฮ็ดงานถ่าเจ้าเนาะ
โดย
โอ้แต่ว่าเจ้านี่กำลังว่าสิลงไปบ่หรือว่าแนวใด
อืม
เวลาตักกับข้าวแล้วเขาเพิ่นว่าสิลงว่ะ
โอ
โอ้
ไป้ถามผัวว่าบ่มีเงินก็เลยตัดสินใจปลูกผักปลูกหญ้าปลูกแตงขายอยู่บ้านก็เลยไปลงไปก็
โอ้
ปะพ่อแม่อยู่บ้านสามเฒ่าเพิ่นพ่อเพิ่นก็แก่แล้วนะ
อืม อ
โอื
ม้
ต้องมีผู้เบิ่งนำเพิ่นแน่ ยาก ก็เลยบ่ได้ลง
คือระยะ3-4 เดือนเพิ่นหาเงินอยู่พุ่นนี่ก็บ่ได้ฝากมาให้เลยเนาะ
บ่ได้ฝากให้จักบาทจักร้อยเลย
โอ
โอ้
ยาม้ใดมีแต่ว่าบ่มี
ผู้เฮาเป็นลูกเป็นเมียก็ถ้าเอาเงินนำลูกนำผัวนะเนาะ
โดย
โอ้
โดยคันว่า ลูกผัวไปหาเงินหาคำก็อยากได้นำคือว่าได้เฮาก็
เพิ่น ลูกว่าอยากกินข้าวต้มขนมก็บ่มีเฮ็ดได้จ้ะ
โอ้อันขอโทษนำลูกจักคนวะมีนำกัน
ลูกผู้หนึ่ง
โอ
โอ้ได้ลูกผู้หนึ่ง้
โดย
ได้ลูกผู้หนึ่ง
จักปีแล้วลูกนะ
ลูก8 ปี
โอ
โอ้
ได้8 ปี้แล้วผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้ชาย
โอ้มีรวมกันอยู่อันน่ะหนึ่งคนเนาะ
โดย
ก็คือว่าลูกชายก็อายุได้ประมาณ8 ปีเพิ่นว่าเนาะ
คือปะกันแล้วซี้ก็เพิ่นก็ส่งเสียให้ลูกให้หยังอยู่บ่บ่ได้นั่น
บ่ บ่ได้ส่งเสีย
โอ
ยันว่าแบบเลิก้ลากันไปแล้วก็แบบส่งเงินส่งคำฝากให้ลูกให้เต้าเพิ่นบ่ได้ฝากให้บ่
บ่
โอ
โอ้
้
อืม เพิ่นเสียค่าดองให้บ่คือว่าแนวใดนี่ปะกัน
บ่ได้เสียแบบหย่ากันซื่อ
โอ
โอ้
แบบคือว่าทางน้องนี่ก็
้
ๆเลยให้เพิ่นว่ามีเงินก็ให้มาเฮ็ดนาซะว่าเดือน6นี่ว่า
เออ
เพิ่นบ่ยอมมา
อืม
อืม
ก็เลยเพิ่นบ่มานี่ก็บ่ได้ไปนี่ก็คาพ่อแม่เนาะบ่มีผู้เฮ็ดนาพ่อแม่นี่
อื ม
เลยบ่ได้ลงนำเพิ่นเนาะ
ก็เลยไปดงก็เลยแยกทางกันอยู่บัดนี้
โอ
อืมๆเลยแยกทางกันอยู่
้ คือปัจจุบันนี่ก็โสดนั่นแหละเนาะ
โสด
โอ้ อันขอโทษนำตั้งแต่เลิกลากันมานี่ บ่ทันเห็นผู้บ่าวทางใดมาลมมาคุยบ่จ๊ะ
บ่
โอ้
บ่ได้คอยไปไสโทรศัพท์ก็บ่มีนะ
โอ้โทรศัพท์ก็บ่มีเนาะ
อืม
โดย
โอ้
บ่ได้ไปไสมันไกลบ่มีเอื้อนบ่มีไผจักอีกนะอยู่แต่นา
โอ้อยู่แต่นาพี่เนาะ
โดย
ถือว่าเข้าบ้านก็เข้าช่วงมีเทศกาลมียามบุญยามหยังจึงเข้าไป
เข้าก็5-6 เดือนยังเข้าเทื่อหนึ่ง
โอ
โอ้
้
อยู่แต่ลำนาหาเข้ามันเมื่อใช้ว่าเดือน9นี่
<laughs> โอ้ตึง
โอ้ก็ บ่ได้สู่ไปไสก็มีแต่อยู่ตามไร่ตามนาเนาะ
ไปสู่นอกจากโดยทางจะพาพ่อแม่ไปตลาดเท่านั้น
โอ
อืม้ๆ
คือช่วงนี้ก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหั้นแหล้วบ่
ก็คือ
โดยที่โรงเรียนคุยใช้พ่อแม่
โอ้
ยันว่าแบบว่าเลิกลากันแล้วเพิ่นแบบเสียเงินค่าดอกค่าดองให้ยันว่าเสียเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงหยังก็บ่ได้เสียบ่
บ่มี บ่เสียหยัง
โอ
อืม
ค่าดองก็บ่ได้เสียเงินค่าเลี้ยงลูกก็บ่ได้
้ อืมๆ
ถือว่าลูกผู้นี้ก็เจ้ารับผิดชอบเป็นผู้เดียวเนาะ
เลี้ยงผู้เดียวเลี้ยงผู้เดียว
โอ้เลี้ยงผู้เดียว
เพิ่นก็บ่ได้อยากได้เมื่อบ่
บ่เพิ่นก็บ่ได้เว้าอีใดว่าอยากได้เพิ่นเมือเพราะว่าเพิ่นก็บ่เว้า
โอ้ ยันว่าอยากได้ลูกได้เต้าเมื่อเบิ่งเองหั้นนะเพิ่นก็บ่ได้เว้าเนาะ
บ่ เพิ่นบ่ได้เว้า
อืมๆ
หรือว่าทางพุ่นติดสาวติดหยังรู้อยู่หรือบ่ได้ใด
นี่ก็บ่จักแหล้วเนาะ
โอ้
เพราะว่ามันไกลกันเนาะ
โอ้
ก็เพิ่นไปหาเงินก็เพิ่นก็โทรมาอยู่แม่นบ่
โทรมาอยู่ก็โทรมาดิ้นซื่อเนาะโทรมาถามลูกถามได้ฝากเงินมาบ่พอบ่มีเงินเพิ่นว่า
โอ้
โอ
อืมๆ
้
บ่มีเงิน
ก็คือว่าแน่เนอนลูกเมียลูกผัวไปหาเงินหาคำก็ อยากได้นำหั้นแหละเนาะ
โดย
ก็ย้อนว่าบ่มีจึงให้ลูกให้ผัวไปหาเงินหาคำก่อนเนาะ
โดย
แต่ว่าเวลาไปแล้วผัดลูกผัวผัด บ่เห็นฝากเงินฝากคำมาให้
โดย
ก็บ่ติเพิ่นได้เนาะ คือเพิ่นนี่ก็อดบ่ได้เนาะเว้าง่ายๆเพิ่นว่าอาศัยลูกอาศัยผัวผัดลูกผัวผัด บ่ได้ฝากเงินฝากคำมาหนึ่งมาก็ เฮาอยู่บ้านผัดต้องซื้อหันซื้อนี่ให้แน่เนาะให้ลูกให้เต้ากินเนาะ
ถ้าอยู่อยากกระต้มขนมก็ว่าได้
โดย
อยากกินบ่มีเงินซื้อให้ลูกกินแต่ก็ให้ลูกอดนี่แหล้วบ่มีเงิน
<laughs>
อดนะบ่มีเงินขึ้น
เป็นได
ผัวไปหาเงินกับเพิ่นบ่ฝากเงินมาให้เนาะ
โอ
โอ้
้ เนาะก็
ถ้าหาของขายได้ไปขายก็ลูกก็ได้กินขนมก็
โอ
อืม
้
ถ้าหาบ่ได้ก็บ่ได้กิน
ก็คือช่วงปลูกหมักแตงหมักหยังพู้นแหล้วเนาะเพื่อหาโอ้
ได้กินช่วงนั้นได้กินช่วงคือช่วงแบบนี้เราบ่ได้เฮ็ดหยังมันเฮ็ดบ่ได้มันดินมีน้ำเนาะ
อืม
โอ้
มันก็บ่ได้คอยกินข้าวต้มขนมก็บ่มีเงิน้
โอ
ว่าแล้วเพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะ
โดย
ก็บ่ได้สู่อานา เมื่อใกล้บ้านใกล้เมืองมันจะอยู่นา
มันไกลบ้าน
แม่น
ทางก็ยาก
คือเฮือนไผจะอยู่กับมือบ่มีคนอยู่เลยบ่
บ่มี
อัดไว้เลยเนาะ
อันเนี้ย
โอ้พ่อแม่ก็นอนนานำกันเบิดเลย
นอนนำกันถ้าเพิ่นเมื่อแถมเมื่อแต่เมื่อวันศีล
โอ
เพิ่นเมื่อร่วม
้
เมื่อวันศีลเนี่ยเพิ่นเมื่อร่วมศีลร่วมหยังเนาะ
โดย
อืม
อืม ก็คือว่าทางน้องนี่ก็บ่ได้อานานั่นลูกบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่ซะลูก
ลูกก็บ่ได้เข้าเพราะว่ามันไกลโรงเรียนบ่ได้ไป มันบ่มีรถมีหยังไปส่ง
โอ
โอ้ หรือว่าเรียนแบบใดซะเรียนนี่ตกแล้งพุ่นบ่หรือว่าแนวใดเมื่อเรียนหนังสือ
ถ้าสิ
ถ้าว่าอยากเรียนก็ต้องตกแลงนี่เพราะแถวนี้เขาขึ้นไปเรียนบ้านหนองขี้ตมเบิดนั่นนะ
นี่
โอ
โอ
บัดนี้เรา
้
้
บ่มีรถไปส่งเพิ่น
อื
โอ
ม
้
ก็บ่มีเงินซื้อส่งเสื้อให้เพิ่นแหน่ก็เลยบ่ได้ไป
ก็คือว่า ลูกเต้านี่บ่ได้เรียนเนาะ
โดย
อืมคือว่าในวางแผนไว้ว่าตกแล้งนี่บ่เมื่อให้ลูกเข้าโรงเรียนหรือว่าบ่ได้เรียนเลยบ่ บ่ให้ลูกเรียนเลยบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
ถ้าลูกอยากเรียนก็ให้เรียนอยู่ซำว่ามีเงินส่งเขาเรียนหั้นนะคันเขาอยากเรียน้มีรถมีรางมาส่งมารับหั้นนะ
โอ โอ
อื้
มันไกลเพราะว่าเราก็บ่ได้เมือนอนบ้านเนาะมานอนนา
ม คือว่านอนนาตลอดเนาะ
โดย
โอ้
อืม
เพราะว่าคือตอนนี้โสดคือสมมุติมีคนสนใจอยากลมอยากคุยนี่ก็คุยบ่หรือว่าได้
อุ้ยถ้าว่าเขารับมันจริงเราเป็นได้เนาะ
โอ
เรามันทุกข์เนาะ
้
เราก็บ่ได้งามบ่ได้หยังเราก็ทุกข์ยากเราก็มีลูกติดนี่
ถือว่า โอ
จำบ่ติอัน้นั้น
ถ้าเพิ่น รับความเป็นจริงเราได้เนาะ
ถ้าเขามา โดยถ้าเขามาแบบจริงใจนำเราบ่รับเราได้บ่
ครับ
เราเป็นแม่ฮ้างลูกติดเนาะ มาก็ต้องรักลูกเรามักลูกเรานำ
โอ้ โอ
เขามาก็
ก็ต้องรับทั้งลูกทั้งแม่หั้นแหละเนาะ
โดย
โอ
คันว่าสิ้มักแต่แม่ก็ลูกบ่รับก็เฮาก็บ่เอาอีกแม่นบ่
เพื่อเขามาต้องให้มาจริงใจนำแบบเขามาพอดีตัวไปดอกให้ความบังชื่อก็บ่เอา
โอ้ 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 แบบถ้าผู้ใดมีความรักที่จริงใจที่ว่ารับกับ
โดย
สภาพความเป็นจริงเราได้เนาะ
โดย
คือน้องเพิ่นเว้าสู่ฟังนั่นแหละ คือเพิ่นก็เป็นขอโทษนำเป็นแม่ฮ้างมีลูกติดเนาะ
โดย
ถ้าว่าบ่ติบ่ตำหนิ ก็ คุยได้เนาะ
โดย
โอ
ถ้าเปิดใจ้เนาะสิลมคนทาง ใดสมมุติเนาะอยู่ ต่างประเทศบ่หรือว่าลมเฉพาะแต่คนลาวบ่เนาะ
ทางใดก็ได้
โอ
โอ้้ประเทศอื่นก็ได้แม่นบ่ลมได้เบิดเนาะ
โดย ลงได้ทุกประเทศ
อ๋อลมได้ทุกประเทศ
โอ้ ถ้าว่าเพิ่น จริงใจหั้นแหละเนาะ
โดย
โอ้
เพิ่นจริงใจนำอยากมาอยู่นำดูแลก็ ประเทศใดก็ลมได้
โอ้
โอ้แล้วถ้าเป็นคนไทยคนต่างประเทศได้เพิ่นอยากได้แล้วเพิ่นอยากเอาเจ้าไปอยู่นำได้ซะเจ้าสิไปบ่
ถ้า
นี่น่ะไปบ่ได้อันนี้น่ะเพราะว่ามันมีผู้อยู่นำพ่อแม่
โอ้
โอ้อืมๆ
ถ้าว่า อยากได้ต้องมาอยู่พี่
โอ
มาอยู่พี่น่ะเอาได้
้ คือว่า อยากได้ถ้าสนใจมักแหล้วเนาะ
โดย
ถ้าว่าอยากสร้างครอบสร้างครัวนำอยากสร้างอยากสานำนี่ต้องแม่นมาอยู่บ้านน้องพี่เนาะ
โดย
โอ้ถือว่าให้น้องถ้าเป็น FC ทางฝั่งไทยสนใจอยากคุยอยากลมนี่ อยากสร้างครอบครัวนำเนาะ
โดย
แม่นไปบ่ได้
โดย
โอ้
เพิ่นก็มีพ่อมีแม่ให้เบิ่งอีกเนาะ
โดย
โอ
พอมีไผพ่อแม่เพิ่นเริ่มเฒ่าไปมื้อหน้านะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่มีไผ
้ โอ้ ถือว่า ยากนำพ่อนำแม่บ่มีผู้อยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้
แต่ว่าถ้าว่าไผสนใจก็ แบบมาอยู่นำเพิ่นนี่ก็ถือว่าอยู่ได้เนาะ แต่ว่าให้เพิ่นไปอยู่พุ่นนี่
ถ้าบ่ตินะ ถ้าบ่ติเป็นแม่ฮ้างก็บ่ได้
ไปบ่ได้เออ
เจ้า
ก็คือว่า
ซำไปๆมาๆนี่ก็บ่ได้บ่ว่าทางคุณ
ไปมาก็บ่ได้เนาะมัน ต้องมาให้ช่วยเวียกช่วยงานเพิ่นทางนี้นำแหน่
โอ้
ก็คือเว้าง่ายๆก็เพิ่นบ่มีผู้เบิ่งเนาะ
บ่มีผู้เบิ่งบ่มีผู้ดูแลแบบครอบครัวเพิ่นชานนะ
โอ้
โอ
มีผู้ดูแลสำคัญก็คือพ่อแม่เพิ่นคือเว้าแหละก็เฒ่าไปหน้าเนาะ
้
โดย
ถือว่าเราก็ต้องมีภาระช่วยเหลือเพิ่นว่าซั่นเสียเนาะ
โดย
โอ้ ฝากถึง FC เนาะแต่ว่าจะเป็นฝั่งลาวหรือฝั่งไทย สนใจอยากลมอยากคุยกับน้องเพิ่นก็ โทรศัพท์ยังบ่มีเนาะ
มีแต่โทรศัพท์ลูก
โอ
อืม
โทร้ศัพท์แม่บ่มี
โอ้มีแต่โทรศัพท์ลูกเนาะ
โอ
โทรศัพท์ลูกเครื่องเดียวนี่ก็เก็บเงินเท่าใดเทื่อซื้อลูกนี่
้ <laughs> โอ้
ก็คือว่าน้องนี่ก็มีแผนสิไปหาเงินอยู่ทางฝั่งไทยอยู่บ่หรือว่าแนวใด
ก็คิดอยากไปอยู่แต่ไปก็มันปะพ่อแม่
โอ
ก็เลยบ่ได้ไป
้
ถ้าไปก็มีแต่พ่อแม่อยู่สามคนเพิ่นนะ
ยันว่าแบบตกแล้งตกหยังหั้นนะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแหละ แบบคือน้องนี่อยากไปหาเงินหาคำนี่ก็ ไปบ่ได้บ่หรือว่าแนวใด
ไปบ่ได้บ่มีผู้อยู่นำเพิ่น
โอ้
ก็คือว่าบ่มีแผนว่าสิไปหาเงินเนาะ
โดย
ถือว่ามีแต่หาเงินหาคำยามแลงก็คือปลูก ผักปลูกหมักแตงขายอันนั้นเนาะ
โดย
โอ้
ปลูกผักปลูกหญ้าขายเพื่อว่า ขายพอได้ซื้อต้มขนมเนาะ
โดย
อื
โอ้
ม
ก็คือว่าอยู่ อันบ่ได้ไปเฮ็ดงานทางใดบ่ สมมุติตกแล้งตกไฟนี่ก็บ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปทางใด
อ๋อ มีแต่อยู่ไร่อยู่นานำพ่อนำแม่เนาะ
โดย
โดย เบิ่งพ่อเบิ่งแม่ จักปีแล้วพ่อแม่นี่อายุ
อันนี้ก็บ่จัก เอาไว้ถามเพิ่นเนาะ แต่หลายเทื่อแล้ว
โอ้
50-60 นี่นะ 60 70 นี่อายุเพิ่น
โอ้ 60-70 แล้วเนาะ
แก่เติบแล้วเนาะ
โดย
โอ้
ว่าแล้วเพิ่นก็จะไป แต่ว่าลูกเต้าอีกเนาะ
โดย คันยามแล้งว่ามันมีเวียกมีงานหลาย ว่าบ่มีผู้อยู่นาอีกหั้นนะ แบบเป็นดองเป็นหยังก็มีผู้เฝ้านาเฝ้าหยัง
คือจักคนแบบเอื้อยน้องเจ้า
เอื้อยก็สองคน น้องสาม
โอ้
แต่ก็ออกครอบครัวเฮือนไผเฮือนมันเบิดเลยเนาะ
โอ้ แต่ละคนนี่มีครอบมีครัวหมดแล้ว
โดย
มีเฮือนมีซานหมดแล้วเนาะ โดย เหลือแต่น้องเนาะ
แต่ยังน้องชายผู้หนึ่ง แต่เขาก็ไปทำงานอยู่ฝั่งไทย เขาทันได้มี แต่เขาเป็นวัยรุ่นเนาะ แต่เขามาเขาก็ยังบ่อยากมา
ก็มีน้องชาย แต่ว่ายังบ่ทันได้มีครอบครัวบ่พุ่นน่ะ
ยังผู้หนึ่ง
โอ้ ยังผู้หนึ่งเนาะ
โดย
ถือว่าเจ้านี่เป็นลูกผู้ที่สามบ่
โดย
โอ้ ถือว่าอยู่นำพ่อนำแม่ตอนนี้เนาะ
โดย
กับน้องชายหล่ายังโสดอยู่ ก็ไปหาเงินทางฝั่งไทย
ชายผู้ที่สอง
โอ้ ทิศผู้หล่าเนาะ
ทิศผู้หล่า ผู้หล่าเอาแล้ว
โอ้
ทิศนี่ก็เอาแล้ว ยังผู้กลาง
โอ้ ยังผู้กลาง เป็นโสดเนาะ
โดย
อ่ะ อันนี้ก็สิบ่รบกวนเวลาทางน้อง น้องหยังเกาะ
พัด
น้องพัดเนาะ
โดย
เพราะว่านี่ก็สวยแล้วเนาะ กินข้าวง่ายแล้วบ่มื้อนี้
ยัง ว่าจะแกงหน่อไม้กิน
โอ้ ยังเพิ่นพาอยากไปแกงหน่อไม้เนาะ
โดย
จ้ะ
ก็สิบ่รบกวนเนาะ ทาง
เจ้า สาวบุญมาหรือว่าเสิร์ชก็มีน้ำใจเล็กน้อยๆ เนาะ เพื่อให้น้องเพิ่นได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้า
ขอบใจเด้อ
เจ้า
เฮาก็สิบ่รบกวน
หลายๆให้ข้าวต้ม
เจ้า
ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกเต้า
เจ้า ก็สิถือโอกาสนี้ลาเลยเนาะ เจ้า สบายดี
โดยเนาะ ผ่านไปนั่นก็แม่นการโอ้ลมกับสาวพันธุ์เนาะ เพิ่นก็เป็นโสดหั้นแหละเนาะ โดยสามีเพิ่นก็ได้เลิกลากันไปแล้วเพิ่นว่าเนาะ ถ้าว่าใผสนใจก็ติดต่อมาทางช่องสาวบุญมาก็ได้เพิ่นว่าเนาะ โดยมาฮอดนี้สาวบุญมาก็บ่มีหยังหลายเนาะ ถ้าหากว่าสาวบุญมาหากใช้คำถามในการสัมภาษณ์เนาะ หากบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยเนาะ โดยและสุดท้ายนี้สาวบุญมาก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ขออวยพรให้ FC จงมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยและสุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเนาะ